เอาละครับสวัสดีครับน้องชายทุกคนวันนี้ผมกัสเองนะครับ ก็กลับมาอยู่ใน iPad ผมอีกครั้งหนึ่งนะ ก็เหตุผลที่มันหายไปนานก็นั่นแหละครับคอมผมพังที่เรียบร้อยก็กำลังซ่อมอยู่ <sighs> ก็รอก่อนนะครับก็วันนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับกิจกรรมของที่จะแจก Godly เก่านะครับที่เราได้เปิดโพลเอาไว้ในคอมในในไลฟ์ที่แล้วนะเออซึ่งผลโหวตก็คือ Godly เก่าเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ โดยกิจกรรมนะก็นั่งคิดมาอยู่หลายวันก็เดี๋ยวตอนนี้ก็คิดได้ที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับใครที่จะอยากร่วมกิจกรรมนะครับก็ให้พิมพ์ชื่อไว้ในใต้หน้าใต้คอมเมนต์นะแล้วก็คอมเมนต์ว่าเคยดูผม ในคลิปแรกคลิปไหนอ่าแค่นั้นก็พอ หรือไม่ก็รู้จักผมจากคลิปไหนก็พิมพ์ประมาณนั้นพร้อมใส่ชื่อของตัวเอง ซึ่งกิจกรรมนี้ผมจะอยู่ถึงวันที่สิบเอ็ดนะเพราะว่ามันหลังจากวันที่สิบเอ็ดเนี่ยผมถึงว่างอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าหนึ่งถึงสิบเอ็ดเนี่ยผมมีไปนี่พอดีก็กิจกรรมก็จะเสร็จสิ้นก็ประมาณช่วงสงกรานต์นะครับ ก็เดี๋ยวมาจะประกาศผลอาจจะประกาศในคลิปหรือว่าอาจจะประกาศในไลฟ์สดเดี๋ยวก็รอดูในคลิปหน้าอีกทีนึงนะก็กิจกรรมวันนี้ก็คือมีง่ายๆใครที่อยากร่วมกิจกรรมนะครับก็ ใส่ชื่อในเกมมานะครับผมพร้อมบอกว่าดูคลิปแรกหรือรู้จักผมจาก คลิปไหนอ่าประมาณนี้นะครับผมส่วน Godly เก่าซึ่งผมก็ยังไม่ได้ซื้อไว้นะครับเพราะว่ารอราคามันลงก็ตอนนี้ก็ขายตัวเล่นไปหมดแล้ว ก็ดองไว้เพชรไว้ก็น่าจะรอเป็นอัปเดตหน้านะครับก็ผมก็คงจะซื้อกลับมานะเพราะว่าตอนนี้ราคามันก็ยังแรงอยู่นะ สามพัน สี่พัน ก็รอให้มันแบบ สามพัน ต้น สามพันสี่ สามพันห้า ก็เดี๋ยวน่าจะซื้อไหวนะ อ่าก็รอดูกันไปนะสำหรับ สำหรับตัว Godly เก่านะครับส่วน รางวัลรองก็ดูก่อนนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้คิดว่ารางวัลรองมันจะเป็นตัวอะไรแต่ซึ่ง ก็ตอนนี้ก็ดูก่อนแล้วกัน อ่ะฮะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมมาบอกว่าทำไมถึงไม่ stream ทำไมกิจกรรมโดนบิดกิจกรรมงั้นเหรอก็คือไม่ได้บิดกิจกรรม แต่แค่ผมนั้นอยากพักนิดนึงบวกคอมเสียด้วยก็เลยไม่มีคลิปจะลงจริงๆก็เลยไปเอา iPad เนี่ยมาอัดคลิปมานี่ได้อยู่ซึ่ง อัปเดตหน้าละวันวันที่ สามสิบเอ็ด ก็อัปเดตแล้วนะ ก็เดี๋ยวก็คงจะมาเล่นให้ดูนะว่าทำกิจกรรมอะไรยังไง ก็วันนี้ก็คงไม่ได้มีอะไรมากมายนะ โอเค ขอย้ำเตือนอีกรอบนึงนะครับผม ใครที่จะร่วมกิจกรรมแจก Godly เก่า ฉลอง หนึ่งพัน ซับช่องผมนะ กิจกรรมง่ายๆเลย แค่พิมพ์ชื่อตัวเองมาในคลิปนี้ใต้ในคอมเมนต์คลิปนี้นะครับ พร้อมบอกว่ารู้จักผมคลิปแรกหรือรู้จักผมครั้งแรกในไลฟ์หรือในคลิปอะไรนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็ขอบคุณมากที่ยังอยู่กับผมนะครับผม ก็ใครที่มาดูก็ขอบคุณมากๆนะ วันนี้ผมคงไปก่อนแล้วครับ ก็คงเจอกันวันที่คอมซ่อมเสร็จแล้วกันนะฮะ อื้อหือ สตรีมใช้คอมเยอะเกิน พังเลย อ่า วันนี้ผมไปแล้วครับ แล้วเจอกันนะครับผม ขอให้คนที่ร่วมกิจกรรมได้ Godly กันนะครับผม ขอให้ใครที่โชคดีก็ยินดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ เจอกัน บ๊ายบาย เจอกันครับผม